เวลา เที่ยงคืนแปดนาทีแต่ว่า เซิร์ฟไทย ยี่สิบสามนาฬิกาแปดนาที คือตอนนี้ผมรอ รอช็อกโกแลตเต็ม เพราะว่าผมจะได้สี่สิบแล้วก็ฟาร์มอุปกรณ์สีม่วง นี่ เหลือกระจิ่งนึงอะแต่มัน ไม่ให้ผมขึ้นยังไงก็ไม่รู้ นี่เก้านาทีละ เหลือนิดเดียว นิดเดียวเออ ไม่ไปละไปรอเลยละกัน อัพตัวไหนขึ้นดี นันฟ้า มูเมงมูเมงดีกว่า รอเลย มาหน่อย โอเค ไปกันเลย ฟึบ แปะ อืออะไรอัพเวล อะไรขึ้นเต็มเลยนะ ตามมันไปก่อน โคตรเข่งอ่ะบอกเลย เซิร์ฟนี้หกร้อยเจ็ดผมเอาจริงแค่นั้นแหละ คัมภีร์เดียวก็ fail ได้เออไม่ใช่คัมภีร์เดียวดิ คัมภีร์เดียวกับฟูบุกิ สองแพ็คพอ เควสเข้าบ้าน ปึ๊บปึ๊บ อัพ อัพหนึ่งโอ้โห ของไม่มีอัพ ปึ๊บสิบอันนี้สิบได้โอ้สามร้อย แล้วก็ ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์นี่ นี่กลุ่มที่สาม เหล่าปีศาจใต้ดินเอ้ยไม่สิเหล่าปีศาจไอ ของดรเจนัส ปีศาจไก่พันธุ์ ด้วงตัวท้าย รับไปก่อน เวลสี่สิบแล้ว เต็มอ่ะบอกเลยเต็มอ่ะ อึบ ปาด ก็ ไปกันต่อ โห รับไปก่อน สองร้อยเพชร นี่คัมภีร์ จัดไปเป็นที่เรียบร้อย คัมภีร์วิชา มาร อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเพชร เรื่อยๆเรื่อยๆมา มาที่ ใจความสำคัญของคลิปนี้ อุปกรณ์ สีม่วงมา เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปฟาร์มมา ก็ เดี๋ยวกลับมาตอนที่ ฟาร์มเสร็จ ปึ๊บปึ๊บต่อยไป โอ้โห โคคิสึ ปึ๊บ นี่เป็นไงโคตรแรง ถ้าได้ของม่วงนี่มันจะขนาดไหนลองคิดสภาพดู ต่อย ยับยับ ตัวอื่นนี่แบบเหมือนตัวประกอบอะ ทีมผมตอนนี้ก็ขาดคอ ถ้ามีคอนะมึง ปุ๊บปุ๊บ ตัวที่สาม ปุ๊บปุ๊บ แล้วเสียงหมาที่ไหนเฮาเนี่ย โห เกือบตายโอ้โห เกินแรงเกิน เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนจุดให้มันยืนฮะ จีนอส โอเคสวยงามชนะ ม่วงอลังช่าง ไม่ ไอ้ไม่ม่วงดิ เขียวดิเออ โอเค สีม่วง มา ปึ๊บ หกร้อยสี่สิบห้ากระป๋อง แล้วเจอกันเพื่อน แล้วเจอกัน อือในที่สุด โอ้กว่าจะได้ ตาสุดท้ายครับ ต่อยไป เออ ปูม แจ๊ะแจ๊ะ โดนเผาตาย เป็นไงครับ ฟ้า เอ้ย มาลุ้นกัน ม่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย สี่ชิ้น แค่สี่ชิ้น โห เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หกร้อยกว่า สี่ชิ้น ท้อเลย เจองี้ นอนไม่หลับ กระใสกระสับ เศร้า เศร้าจัด ดูดิ สี่ชิ้น เอช พี โจมตีคลิ เหมือน โอ้ ป้องกัน ดี เออโจมตี เอช พี เหมือนจะดีนะ โจมตี เอช พี แต่แม่งโคตรกาก ดี คลิ ไอ้โจมตีคลิอะ พอแบบรับได้อยู่ แต่อันอื่นนี่แบบ เบิร์ดคำสิวาวแค่นั้น จบ หาแบบ หาแบบใครอู้ตัวละ เกมห้านี่ อ่า ได้ของม่วงไปหนึ่งชิ้น ปึ๊บ ยังไง เออ โอ้โห เอช พี อาจารย์ โอ้โห โคตรเกลือว่ะ เฮ้ย เพื่อนเอ๋ย One Punch Man ทำไมทำกับฮาจะอี้ มาครับ ก่อนหลับ สักที ไซตามะ ชาร์จหมัดไป ต่อย โอ้ บักสเน็กแมน ไปละ แค่นี้